สวัสดีแฟนมวยทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งยอดฝีมือที่คอมวยย้อนยุคให้การยอมรับมากที่สุด ซิ ยิ่นกุ้ยแสนเชิง ปินสินชัย ฉายานี้ได้มาจากยอดขุนศึกแม่ทัพแห่งราชวงศ์ถัง อาวุธครบเครื่องหลากหลาย แข็งแกร่งแข็งแรง อีกหนึ่งยอดฝีมือจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อดีตแชมป์มวยไทย เข็มขัด ห้า เส้น ห้า รุ่น ในเวทีมาตรฐานจากจังหวัดบุรีรัมย์ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชกเพียง สิบ กว่าไฟเท่านั้น แพ้เพียง สาม ครั้ง แต่ชนะเบอร์ดีๆมาทั้งสิ้น ชนะคะแนนฉมวกเพชร ห้าพลัง เสมอ ชาญชัยสอธรรมรังสี ชนะคะแนนชาญชัยสอธรรมรังสี ชนะคะแนนมานะศักดิ์สอเพลินจิต ชนะคะแนนเจริญทอง เกียรติบ้านช่อง แพ้ทางเชอรี่สอวานิชเจอกันสองครั้ง ไม่สามารถเอาชนะเชอรี่ได้เลย ซึ่งหลายคนมองว่าเขาชกน้อยไปน่าเสียดาย ถ้าหากชกมากกว่านี้คงโด่งดังสุดขีด